สวัสดีเพื่อนๆทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้ก็มาดูสภาพอากาศของเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สันกำแพงครับ เมื่อคืนฝนตก พรำๆนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำดูเหมือนตกครั้งแรกในรอบ1 ปีนะครับของสันกำแพง อากาศเย็นนะครับวันนี้ สบายนะครับ เมื่อคืนฝนพรำทั้งคืนนะครับ อันนี้เป็นยอดผักเชียงดานะครับ ได้รับน้ำชุ่มฉ่ำนะครับ เนี่ยครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ อากาศชุ่มฉ่ำมาก อากาศเย็นสบายครับวันนี้ ผลที่ตามมาก็คือ ฝุ่นควันของเชียงใหม่ลดทันทีเลยครับ เมื่อคืนดูโปรแกรม Air Visual นะครับ ลำดับของเชียงใหม่มันเคยเป็นแชมป์นะครับ มาอยู่ลำดับที่ 44 นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูโปรแกรมกันนะครับ ท้องฟ้าวันนี้ของสันกำแพงครับ เย็นสบายนะครับ เช้าใสเชียว ไม่ตกมา 5-6 เดือนแล้วครับ อากาศร้อนมากนะครับ ดีใจเพิ่งมาตกเมื่อคืนมาดูโปรแกรมอากาศนะครับ หลังจากที่ฝนตกที่สันกำแพงเชียงใหม่เมื่อคืนนะครับ เชียงใหม่เมื่อวานก็ฝนตกนะครับ ตอนประมาณสัก4 โมง 5 โมงก็ตกทางสารภีก็ตกแรงทีเดียวนะครับ มาดูนะครับ โปรแกรมจับอากาศว่าไงบ้างนะครับ Air Visual นะครับ บอกว่าเชียงใหม่อากาศปานกลางนะครับ 54 ปานกลางนะครับ USAQI นะครับ เมื่อก่อนนี้เชียงใหม่ได้แชมป์ตลอดนะครับ เป็นแชมป์ฝุ่นละอองควันพิษนะครับ ฝุ่นละอองควันพิษนะครับ ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ มาดูวันนี้นะครับ อันดับโลกไปอยู่ที่จาการ์ตาครับ 181 นะครับ มาดูของไทยอยู่เท่าไหร่นะครับ 21 ครับ กรุงเทพครับ 94 21 นะครับ มาดูเชียงใหม่เท่าไหร่นะครับ เป็นแชมป์มานานแล้วเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ 49 นะครับ 54 เห็นไหมครับ ตัวเลข 54 ก็ฝนมานะครับ ก็ช่วยชะล้างฝุ่น ชะล้างหมอกควันทั้งหลายนะครับ แล้วก็ช่วยดับไฟป่าด้วยนะครับ ก็ทำยังไงให้ฝนตกบ่อยๆ ช่วงนี้นะครับ อากาศก็เย็นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ วันนี้อากาศสบายมาก เมื่อคืนฝนพรำทั้งคืนนะครับ สันกำแพง อากาศสบายมากนะครับ เรามาอยู่อันดับที่ 49 ของโลกแล้วนะครับ ในเรื่องของฝุ่นละอองอากาศเย็นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ฝนมาบ่อยๆแล้วกันนะครับ อากาศจะได้เย็นสบายครับ ก็รายงานสภาพอากาศของเชียงใหม่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้คือโปรแกรมจาก Air Visual นะครับ US AQI นะครับ Air Quality Index นะครับ ข้อมูลวัดสภาพอากาศนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมลิขสิทธิ์ 108 CHANNEL หากชอบและใช่ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ